หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงไปเรียกไพร่พล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ มันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
อุ๊ย ขออภัยมือโดน ขาดจังหวะ
เราคือเพื่อนกัน
กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ใครเข้ามาแล้ว
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพร่พล มันคือท่วงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ มันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ดาวยังประกายทอแสง
จะรับแรงยามมืดมนบนฟ้าไกล
ใจเราประสาน ศรัทธามั่นสู้ถึงวันเราได้ชัย ปรบมือดังเสียงกลอง และเป่าเราหน้าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายริดรอนสิทธิเสรี ที่เรามีตราบที่เรายังหายใจ จับมือเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน
สวัสดีค่ะ คุณไอรดา คุณชายของสามวานะคะ สวัสดีคุณต๋องนะคะ สวัสดีพี่สุพิษค่ะ สวัสดีคุณพิสิทธิ์ สวัสดีคุณแฟน สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กดแชร์ให้อ้อหน่อยเนาะ ตอนนี้มันไม่มีคนเห็น สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีแฟนๆช่อง YouTube นะคะคณะของก้าวหน้านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้ก็ Facebook ก็ยังโดนปิดกั้นอยู่ คนจะดูไม่ถึง100ก็ไม่เป็นไร แต่ว่าใน YouTube เนี่ยคนดูหลักหมื่น 20,000 30,000 40,000 บางคลิปก็ 4-5 หมื่นนะคะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ ที่บางคนไม่รู้จักอ้อแต่ก็ไปรู้จักอ้อใน YouTube แล้วก็กลับมาติดตามที่เพจนะคะ สวัสดีค่ะพี่พรทิพย์ สวัสดีค่ะ เห็นข่าวแล้วตกใจนะคะ111ว่ะ โซอันนี้คือจำนวนโทรศัพท์นะ ไม่ได้ใบ้หวย ไม่ได้บอกหวยนะคะ ซื้อ iPhone 12 นะคะสำนักงานเลขาธิการ นายกเนาะใจดีนะคะ แจกให้ระดับผู้บริหาร ผู้บริหารตอนนี้มันใช้ 13 Pro Max ไปแล้วมั้ง เงินเดือนก็มีตายตัวอ้อคิดว่ามันไร้สาระมากเลยนะคะ ที่เอาเงินตรงเนี้ย ไปซื้อ iPhone 12 แจก ผู้บริหารทำเนียบ สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ สุดใจป้ำทุ่มงบ 2.6 ล้าน ซื้อ iPhone 12 แจกผู้บริหาร 111 เครื่อง ใช้แทนของเก่าที่ตกรุ่นเสื่อมสภาพเพื่อให้การปฏิบัติราชการมีประสิทธิภาพในการทำงานรวดเร็วและทันเหตุการณ์ เชื่อไหมว่าเจ้าหน้าที่ใน ผู้บริหารทั้งหลายแหล่ในสำนักเลขาธิการเนี่ย เขาก็คงไม่ได้ใช้ 3310 หรอก ก็คงไม่ได้ใช้โทรศัพท์รุ่นดึกดำบรรพ์จนอัปเกรดอะไรไม่ได้ ไอ้111 เครื่องไอ้111 คนเนี่ย สัก50 คนอ้อคิดว่าประมาณเอา70 คนอ้อคิดว่าต้องมีคนใช้ iPhone ไม่ต่ำกว่า40แล้ว และที่เหลือก็เป็น Samsung Huawei Android ไป ก็คือไม่ได้กระจอกงอกง่อยหรือขี้กากอะไร ไอ้เงิน 2.6 ล้านบาทเนี่ยเอามาทำอย่างอื่นดีกว่าไหมคะ คำว่าใจของคุณเนี่ยใจป้ำของคุณเนี่ยแต่คุณกำลังทำให้ประชาชนที่แม่งกำลังเดือดร้อนรอคอยความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนี่ยมองตาปิบๆเลยว่าเฮ้ย นี่เอาเงินภาษีพวกกูไปทำอะไรแบบบ้าๆอย่างนี้หรือเปล่าวะ ฮะ เอาเงินไปซื้อแท็บเล็ตแจกนักเรียนค่ะ ตามบ้านนอกบ้านนาที่เขายังไม่มีเนี่ย รู้ไหมไอการเรียนออนไลน์เนี่ย ตอนตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์ที่เขาแจกแท็บเล็ตแล้ว อีพวกค้านก็ค้านหัวชนฝา ค้านจัง ไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ มึงเห็นไหม เขากำลังปูทางไว้ให้คนไทยให้เด็กไทยเนี่ยเข้าถึงการเรียนออนไลน์ เพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดกับสถานการณ์โควิด -19 ที่ไม่สามารถออกนอกบ้านได้ การศึกษามันจะต้องเดินต่อไป อาจจะไม่ดี 100% เหมือนที่ไปโรงเรียนเอง แต่เอาแหละประเทศอื่นๆที่เขาพัฒนาแล้วนะคะ การเรียนออนไลน์ที่มีประสิทธิภาพเขาก็สามารถทำได้ ประเทศไทยจะทำก็ทำได้ ถ้าไม่มัวโกงกินแดกกันอยู่เนี่ยก็ทำได้ แต่นี่มันด้อยพัฒนา คนไทยอดทนเก่งไม่รู้จะทนกันไปถึงไหน ใจป้ำภาษีกูถูกต้องค่ะพี่ คนก็ด่ากันแหลกลานนะคะวันนี้ จริง คนด่ากันเยอะมาก คือมันแบบมันไร้สาระมากๆ เงินเดือนมีก็ไปซื้อสิคะ เงินเดือนมีก็ไปซื้อสิโทรศัพท์ ต้องเป็น iPhone เท่านั้นเหรอ ต้องเป็น iPhone เท่านั้นเหรอ ถึงจะต้องทำให้ เจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ยใช้งาน คล่องแคล่ว ทำงานได้เร็วขึ้นหรืออะไร ใจโคตรหมา อ่ะอันนี้ดิฉันไม่ได้พูดนะคะดิฉันอ่านตามคอมเมนต์ ไหน คือเอาเงิน 2.6 ล้านเนี่ย ไปซื้อแท็บเล็ต บริจาค โรงเรียนที่ ชนบทอะ ที่เขาแบบยากจนอะ ดีกว่าไหม ไม่ใช่เอาเงินมาซื้อ iPhone 12 ใจคงอยากจะซื้อ iPhone 13 แหละแต่กลัวโดนประชาชนด่าแรงกว่านี้ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะรัฐบาลชุดนี้เขาไม่ได้แยแสอะไรอยู่แล้วเขาไม่ได้รู้สึกว่าฉันอายเวลาฉันโดนประชาชนด่าไม่ หน้าด้าน จริง หน้าด้านมาก ดูสิอีพวกสลิ่มมันจะทำยังไง เชิดชู ไม่เป็นไรเรารับได้รัฐบาลนี้รักชาติ เรารับได้จะซื้อกี่เครื่องก็ได้เรารับได้ทั้งที่มึงก็นั่งตาปิบๆรอเงินบริจาคจากรัฐบาลอยู่ อิสลิมบางตัวก็รับเงินคนชราอยู่800ต่อเดือนน่ะ แต่มึงดีใจที่ประยุทธ์หรือสำนัก เลขาหรืออะไรก็ตามแต่อนุมัติเงินเพื่อจะไปซื้อ iPhone 12 แจกผู้บริหาร แต่อีกองเชียร์สลิ่มแม่งยังต้องไลยังต้องใช้คนละครึ่งเราชนะ มึงยังได้เศษเงินอยู่เลย มึงจะไปดีใจอะไรกับพวกมัน เขาเอาเครื่องเก่ามาให้ใช้เหรอคะ จะอวยอะไรอ่ะ ก็ดูนิดนึง อวยขึ้นเหรอตอนนี้ อวยได้เหรอ คนอวยก็ไม่รู้สึกละอายใจบ้างเหรอคะว่า เหมือนกูอวยอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ลุงคนหนึ่งนั้นจะคงแดกได้ไม่นาน ใช่ค่ะ เงินเดือนกันก็มีมากมาย มีเบี้ยเลี้ยงนั่นโน่นนี่โน่น ก็ไปซื้อเองสิ ทำไมต้องเอาเงินภาษี 2.6 ล้านมันอาจจะไม่เยอะสำหรับพวกคุณ แต่มันเยอะสำหรับประชาชนที่กำลังรอความช่วยเหลืออยู่ เอาไปช่วยเรื่องการศึกษาของเด็กไทยสิ เชื่อไหม คุณซื้อให้ผู้บริหารระดับสูงมันก็เอาไปให้ลูกให้เมียมันใช้ ตัวมันมีโทรศัพท์ดีๆใช้แล้ว ไม่ต้องไปซื้อหรอก งงมาก คืออะไร เงินเดือนแต่ละไม่ใช่น้อยซื้อเองไม่ได้หรือ ใช่ค่ะ ก็นี่เป็นคำถามที่เราต้องการคำตอบ แต่คำตอบของรัฐบาลเองก็จะตอบอย่างถูๆไถๆแถๆไปเรื่อย ประชาชนได้บัตรคนจน ข้าราชการนักการเมือง สบายพุงกาง ยุติธรรมไหมสำหรับคนที่กำลังเดือดร้อน บางครอบครัวนะคะ ลูกต้องเรียนออนไลน์ มีโทรศัพท์เครื่องเดียวทั้งบ้าน แม่ก็ต้องไปรับจ้างหรือไปหยิบไปยืมไปกู้เงินมา เพื่อไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเรียนออนไลน์ สมมติบ้านหลังนั้นมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วพ่อแม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านและต้องใช้โทรศัพท์ เด็กคนนั้นก็จะไม่ได้เรียนหนังสือเลย เพราะไม่มีโทรศัพท์ สุดท้ายแล้วพ่อแม่ก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบ แล้วไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกเพื่อได้เรียนหนังสือ ทำไมคุณไม่เอาเงิน 2.6 ล้านมาทำอะไรให้การศึกษาให้เด็กไทยได้มากกว่านี้ กับการเอาเงินไปทำเรื่องไร้สาระซื้อ iPhone 12 บ้าบอคอแตกทั้งที่พวกคุณก็มีเงินเดือนมีปัญญาซื้อกันเอง ทำไมมึงต้องเป็น iPhone 12 โอ้ บ่ให้ด่าได้ไหน บ่ให้ด่าครูได้ไหน มีอันสมองขี้เลื่อยนี่คิดออกมาได้ไหน 111 เครื่อง เดี๋ยวอ้อจะหารดูนะ เป็นเงินเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าถ้าคุณไปซื้อกับร้านค้าส่ง มันมีส่วนต่างแน่นอน เช็คราคา iPhone 12 ตอนนี้หน่อยค่ะ เอาเริ่มที่ความจุเบาสุดเลยราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวอ้อจะคำนวณให้ดู 2.6 ล้านใช่ไหมคะ นี่คือราคา2 ล้านเอ้ย20,000นะคะ เดี๋ยวอ้อจะคำนวณให้ดู ดิฉันก็เคยขายโทรศัพท์มาก่อน จะคำนวณให้ดูมันมีส่วนต่างแน่นอน อันนี้ ถ้าตีออกมาเป็นเครื่องนะคะ จะตกที่ อันนี้นะ 20,423 บาท 42 สตางค์ แล้วมาดู <coughs> iPhone 12 ค่ะ 12 ไม่ใช่ 13 ค่ะ iPhone 12 ธรรมดานะคะ เดี๋ยวจะเช็คให้ดู เชื่อเถอะเขาซื้อเยอะขนาดนี้เขาได้ราคาสูงแน่นอน iPhone 12 นะคะ อ่ะ โอ้ สมัยท่านยิ่งลักษณ์อยู่ ท่านกำลังพยายามที่จะผลักดันการศึกษาไทยให้สู่ระดับสากล ต่างประเทศบางทีเขาไม่ต้องไปเรียนโรงเรียนแล้วนะคะ เขาเรียนออนไลน์กันแล้วมีประสิทธิภาพด้วย เออ ขอดูราคาก่อนนะคะ ว่าตอนนี้เท่าไหร่ อันนี้ 13 ไม่ใช่ ขอเบิ่ง iPhone 12 ก่อน iPhone 12 เครื่องเปล่า ราคาล่าสุด สงสัยมีเงินทอน ทุกอย่างนะคะ ที่ทางรัฐบาลสั่งซื้อหรือก็ตามแต่มันมีเงินทอนอยู่แล้วนะ อันนี้มินินะคะ เดี๋ยวขอเช็คราคาก่อน ประยุทธ์มันยังเล่น iPhone ไม่เป็นเลย จะซื้อแจกคนอื่น ก็เขาบอกแล้วว่าเขาขอสละสิทธิ์ เขาไม่รับ เขาไม่รับ อันนี้คือราคาศูนย์นะ เอาราคาศูนย์นะ iPhone 12 นะคะ อันนี้มินิ มินิ มินิ อ่ะ อันนี้คือราคาศูนย์ของ AIS 25,900 นะคะ ราคาส่ง ราคาส่งเนี่ย บอกเลยว่าขายโทรศัพท์เนี่ยได้กำไรดีนะ ถ้าไปร้านแล้วบอกร้านบอกว่าขายโทรศัพท์ได้กำไร 50 บาท 100 อย่าไปเชื่อค่ะ ลงทุนเครื่องหนึ่ง 2-3 หมื่นได้กำไร 50 บาท 100 ขายทำส้นตีนอะไรคะ ถามหน่อย อ้อไม่เคยเชื่อเลย เพราะว่าหนึ่ง อ้อเคยเป็นแม่ค้าขายโทรศัพท์ ขี้ๆ เลยนะ มือหนึ่งไม่ต่ำกว่า 500 นะคะ เครื่องหนึ่งกำไรนะคะ เออ กำไรนะคะ มันมีราคาเริ่มตั้งแต่64จิก ราคาตอนนี้ไม่รู้ตัดลงหรือเปล่าแต่ซื้อราคาส่งไม่ใช่ราคานี้แน่นอน ส่วนต่างมีแน่นอน เพราะยังไม่รู้ตัวเลขที่ชัดเจนว่า2.6 ล้านเป๊ะหรือเปล่า แต่เอาเถอะจะมีเงินทอนหรือไม่มีเงินทอนมันก็ไม่สมควรไม่สมเหตุสมผลที่จะเอาเงินภาษีประชาชนไปซื้อโทรศัพท์ iPhone แจกผู้บริหารระดับสูงคำว่าผู้บริหารระดับสูงของทำเนียบเนี่ยมึงต้องมีเงินเดือนเกือบแสนแล้วอ่ะ มึงจะมาเจียดเอาเงินประชาชนไปอีกเหรอ iPhone ขายราคาไม่ตกเยอะค่ะใช่แต่เวลาคุณไปซื้อนะคุณมีที่ราคาส่งอยู่แล้วค่ะ อ่ะ จบไปกับเรื่อง iPhone นะก็ต้องตามติดแหละต่อให้เราออกมาด่ามาไล่หายังไงมันก็ไม่สนถ้ามันจะซื้อแล้วอ่ะ เขาก็ใช้เหตุผลของเขาถูๆไถๆแถๆไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาได้มาในสิ่งที่เขาต้องการ มันเป็นอย่างนี้ทุกเรื่อง นะคะ วันนี้ก็แหละแต่ละพรรคก็ออกมาฉะกันเรื่องบัตรเลือกตั้ง2ใบอีกแล้วซึ่งยังไม่จบนะกับบัตรเลือกตั้ง2ใบ นะคะวันนี้เองทางเสี่ยหนูนะคะ อนุทินชาญวีรกุลก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะคะว่าแลนสไลด์แบบ ถูลู่ถูกังก็มีเยอะไปนะคะไม่มีปัญหาพรรคภูมิใจไทยเน้นที่ผลงานนโยบายแล้วก็การเข้าถึงประชาชนและเป็นเรื่องที่ดีที่มีการแข่งขันกันมากเพราะทุกพรรคเนี่ย ต้องไปคิดนโยบายที่โดนใจประชาชน บัตรเลือกตั้ง2ใบนะคะจะมีปัญหากับพรรคเล็กๆแน่นอนหรือพรรคขนาดกลางมีปัญหาแน่นอน ซึ่งพรรคที่ได้ประโยชน์คือพรรคเพื่อไทย พอเขาไปสัมภาษณ์เสี่ยหนูไง เสี่ยหนูก็แบบ เขาก็ไม่ได้เป็นพรรคใหญ่ซึ่งการเปลี่ยนแปลงใช้บัตรตั้ง2ใบเนี่ยมีผลกระทบต่อพรรคภูมิใจไทยแน่นอน นะคะกับพรรคเล็กๆอื่นๆอีกแน่นอน นะเขาบอกว่าเขาไม่สนใจอยู่แล้วเรื่องแลนสไลด์เขาให้ดูที่ผลงาน เขาให้ดูที่ผลงาน นะ คนกำลังซื้อ ใจคนเหล่านั้น อ่ะ มีสสพรรคประชาธิปัตย์นะคะต้องการให้ยกเลิกบัตรเลือกตั้ง2ใบ พรรคฝ่ายรัฐบาลเองเนี่ยนะคะ พรรคเล็กๆเนี่ยเขาก็ไม่โอเคอยู่แล้วกับการใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบเพราะว่าที่ผ่านมาที่เขาได้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเป็นเพราะคะแนน ปัดเศษทั้งนั้นเลย 35,000 ได้เป็นสส 2,000 คะแนนได้เป็นสส เป็นแบบเนี้ย นะคะ ก็เลยกลัวไง เลือกตั้งครั้งหน้าเลือกพรรคก้าวไกลครับ จ้ะ อันนี้เป็น คุณณัฐริยานะคะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำชี้แจงกรณีจัดซื้อโทรศัพท์ ยี่ห้อ iPhone 111 เครื่อง นะเขาบอกว่าเป็นงบประมาณของสำนักเลขา นายกรัฐมนตรีมันกับเงินภาษีประชาชนนี่แหละมันจะไม่ได้เป็นเงินสู่ดอก ที่ใช้ในการจัดซื้อนะคะเป็นเงินงบ ของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะ ใช้ในการจัดซื้อโทรศัพท์สำหรับผู้บริหารและผู้อำนวยการ ที่มีความจำเป็นในการใช้งานซึ่ง ชุดที่ใช้ในปัจจุบันครบรอบ การใช้งานเรียบร้อยแล้ว มันเก่าแล้วมันตกรุ่นแหละ ว่านั่นละ ก็เลยว่าพิจารณานะ ให้ใช้ ข้ออ้างไง นี่ไงคือข้ออ้างของคนที่ถูๆไถๆไป ใช่ไหม เสื้อแล้ว ยังจะเรื่องค่าน้ำมันอีกนะคะที่เราต้อง พรุ่งนี้ค่าน้ำมันลดนะคะแต่ไม่รู้ว่าลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดกี่สตางค์แต่เห็นว่ามี ราคาน้ำมันลดลงพรุ่งนี้เพราะว่ามันเริ่มใกล้วันที่1 ธันวาแล้วไง เริ่มใกล้ในสิ่งที่ คนรถบรรทุกขีดเส้นไว้แล้วนะคะ ใช่ทำไมไม่เอาเงินลุงตู่ซื้อล่ะ นักการโอ้ยลุงตู่มีหลายตำแหน่งเงินแค่2 ล้านกว่านะจ่ายไปสิ แข่งกับธรรมนัสไปเลย ธรรมนัสเขา ถ้าเป็นเขาเขาจ่ายนะเขาแฟร์นะน่ะแค่2 ล้านกว่านะเอาใจสิเอาใจสิ อย่าไปเอาเงินประชาชนเอาใจพวกพ้องตัวเองจ้ะเอาเงินตัวเองเอาใจจ้ะ น้ำมันแพงกว่าสหรัฐค่ะพี่ วันนี้เขาประชุมกันนะคะที่ประชุมไม่ได้มีการเคาะให้ราคาน้ำมัน ให้ต่ำลงกว่านี้ขณะนี้นะคะโดยต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกตลาด ยังไม่ออกเป็นมาตรการอะไรเพิ่มเติมซึ่งเพดานราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยยังตรึงอยู่ที่30 บาทต่อลิตรนะคะ ซึ่งก็เริ่มทรงตัวและอ่อนตัวลงเพิ่นว่า อ๋อไปดูลุงโทนี่ใช่ไหมคะวันนี้วันอังคารเหรอคะลุงโทนี่มาเหรอ เดี๋ยวออนไลน์ไม่นานค่ะเดี๋ยวก็ ให้ทุกคนไปดูลุงโทนี่นะคะ ประเทศไทย CP กินรวบ ผู้ใหญ่บ้านกินกระจาย อันนี้อ่านคอมเมนต์เฉยๆเนาะ วันนี้เองนะคะศาลให้ประกันตัวไหม แต่ก็โดนจับอีกสำนวนหนึ่ง สนุกเหรอคะ ประกันเสร็จตัวนี้ปุ๊บโดนจับอีกสำนวนหนึ่งเดี๋ยวสำนวนหนึ่งยื่นประกันตัวประกันตัวได้โดนจับอีกคดีหนึ่ง คุณจะไม่มีเวลาให้เขาออกมาหาหลักฐานพยานสู้กับคุณบ้างเหรอ กับสิ่งที่คุณแจ้งความมาเนี่ย ฮะ โอ้ยนอ เบิดคำสิว้าวแม่นจ้ะ อันนี้นะคะนายชัยวุฒินะคะรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะออกมาให้สัมภาษณ์วันนี้เนาะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรอ่ะ ควบรวม DTAC กับ True นะคะ เขาบอกว่าบางประเทศยังมีแค่เจ้าเดียวถ้ามีหลายเจ้าและต่างคนต่างลงทุนจะเป็นการสิ้นเปลือง ต้นทุนสูงขึ้นประชาชนต้องจ่ายบริการ คำเว้าคำอ้างนะอันเพิ่งจะควบรวมกันระหว่าง True กับ DTAC เพราะมีคนค้านเยอะมาก นะคะสรุปแล้ว True เนี่ยนะสรุปแล้ว CP จะครอบทุกกิจการเลยใช่ไหม สากกระเบือยันเรือรบ คือมาเป็นผู้บริหารประเทศเลยไหมคะจะได้ง่ายดี อันเนี้ยโอ้โหพรุ่งนี้น้ำมันลดนะ 20-60 สตางค์นะคะ ทุกชนิดจ้ะ ใกล้ไงใกล้วันที่รถบรรทุกเขาจะมาประท้วงไงวันที่1ไง ไปดูลุงโทนี่เลยค่ะเดี๋ยวอ้อก็จะไปแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็ไปติดตามนะคะลุงโทนี่กันนะคะเพราะช่วงนี้ก็เห็นลุงโทนี่ก็ happy นะคะเพราะลูกชายไปอยู่ด้วยนะเห็นถ่ายรูปครอบครัวมีคุณโอ๊คมีคุณยิ่งลักษณ์นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน นะ สกลหนาวแล้วมั้งคะไม่ทราบเหมือนกันค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวอ้อจะออกแล้วให้ทุกคนไปติดตามนะคะคุณทักษิณชินวัตร เขาทอล์กทุกวันอังคารอยู่แล้วใช่ปะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็ไปดูลุงโทนี่พูดดีกว่าว่าจะสอนมวยอะไรรัฐบาลชุดนี้บ้างนะคะแต่ว่าถึงจะสอนเป็นยังไงมันก็หน้าด้านไม่ยอมเชื่อไม่ยอมอะไรหรอก โง่และยังจะทำอวดเก่ง นะ โอเคแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ